สวัสดีนะฮะวันนี้เราอยู่ทางย่านนิมมานนะฮะแล้วก็เราจะมาให้ดูตอนนี้นะครับซึ่งร้านส่วนใหญ่ก็จะปิดหมดและให้เช่าด้านหลังนี้นะครับผมบรรยากาศตอนนี้เงียบดีฮะแล้วก็นี่เป็นเวลาประมาณเจ็ด โมงครึ่งนะครับผมก็ผมมาถึงเช้านะฮะแล้วก็เดี๋ยวกำลังหาร้านอะไรกินเดี๋ยวเข้าที่พักก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินเที่ยวนะแต่ร้านปิดไปเยอะมากเลยนะครับเชียงใหม่นะตอนนี้หรือมันแค่เช้าอยู่วะ อาจจะตอนบ่ายอาจจะคนเยอะก็ได้เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะครับ นะฮะหลังจากที่เรากินร้านนะครับเมื่อกี้นะครับชื่อโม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 มินะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็อยู่ข้างที่พักเลยครับเห็นคนลง story แล้วก็ลงเยอะมากเลยนะครับใน ไอ จี แล้วก็จากนี้นะครับผมก็กำลังจะพยายามหา รถเช่านะฮะซึ่งเดี๋ยวผมรอดูร้านเช่ามอเตอร์ไซค์นะเชียงใหม่นี่คาเฟ่เยอะมากจริงๆนะครับแล้วก็ร้านหลายร้านเลยแต่วันนี้ผมจะกินข้าวกันนะหิวข้าวนะครับเมื่อกี้กินแค่กาแฟนะครับเจอกันอีกทีหนึ่งที่ร้านเช่ารถก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปแว้นกัน นะครับเมื่อกี้ก็ไปกินข้าวมันไก่มาแล้วนะครับผมก็เอ่อบอกเลยว่าคือผมว่ามันอร่อยนะเพราะว่ามันทางข้าวมันน่ะมันจะเป็นมันจะมีเค็มๆหน่อยจากน้ำซุปนะครับแล้วก็อ่าข้าวมันร่วนดีนะฮะแล้วก็ไก่ก็โอเคนะครับราคาก็ถูกด้วยนะครับผมกินพิเศษจานละสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับให้มาเยอะมากเลยครับตามรูปที่ดูเมื่อกี้นะฮะก็หลังจากเสร็จจากนี้ผมก็จะไปหาอะไรกินต่อนะฮะก็เดี๋ยวจะแว้นไปต่อนะครับนี่เอารถผมแว้นนะฮะ เนี่ยฟูๆนะครับผมจะแว้นไปต่อนะฮะเดี๋ยวไป คาเฟ่แล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้จะอยู่ในแถวเชียงใหม่แหละไม่ได้ไปไกลอะนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่ามีที่ไหน น่าสนใจบ้างนะครับไว้ติดตามเจอกัน ตอนนี้นะฮะอยู่หน้าร้านมีใจให้มัทฉะนะฮะเดี๋ยวรอร้านเปิดก่อนแล้วเราจะเข้าไปสู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็วันนี้เราขอ ขับรถมามาเช้าฮะแล้วก็กินข้าวเสร็จไวแล้วก็เจอกันร้านนี้ก็ไวนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองมารอร้านเปิดแล้วก็จะไปกินนะฮะเห็นว่ามีสวนญี่ปุ่นที่สวยเหมือนกันนะครับผมตามรีวิวเข้ามาเหมือนกันนะฮะอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับ ระหว่างรอนี่นะครับก็มาคุยกันก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเชียงใหม่วันนี้ผมมาเป็นวันศุกร์นะฮะก็เป็นวันธรรมดานะฮะซึ่งอาจจะมาวัดไม่ได้ว่าคนเยอะคนน้อยนะครับแต่ว่าคือสังเกตได้เลยว่าร้านทั่วไปเนี่ยปิดให้เช่าเยอะมากหรือเซ้งต่อนะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวที่หลักของเชียงใหม่นี่มาจากจีนนะฮะอย่างด้านหลังผมนี่ตึกใหญ่เลยนะฮะให้เช่าข้างๆนู้นก็มีนะฮะให้เช่าป้ายแดงๆนะครับเดี๋ยว นู่นนู่นๆๆนะฮะ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เอาจริงๆในนิมมานนี่เยอะกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะ ก็เข้าใจแหละนะครับช่วง Covid นะครับแต่ว่าเราอยากให้คนไทยเนี่ยอย่างน้อยก็มาเที่ยวกันนะครับช่วยคนไทยด้วยกันนะครับ ก็มา มาใช้สิทธิ์รัฐบาลอะไรก็ได้นะครับเรื่องที่ดีนะครับผมแล้วก็ คุยไปเพลินนะเรื่อยเปื่อยนะครับร้านเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวรอเข้าไปในร้านนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะ มาให้ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรนะครับ ครับตอนนี้ที่ร้านคนค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ ผม แต่เปิดร้านเนี่ยคนรอเต็มเลยนะครับแล้วก็มารอข้างๆนะครับผมก็เดี๋ยว จากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปกินโดนัทต่อเขาบอกว่าโดนัทนี่มันจะมีเจ้าดังที่ มีแค่สองร้อยชิ้นต่อวันเท่านั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะแว้นต่อนะครับ ไกลประมาณสักสิบห้านาทีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ไว้มาเจอ ที่ร้านโดนัทกันต่อนะครับ สำหรับร้านนี้ก็โอเคนะครับก็คือราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็พอราคาไม่แพงมากแล้วก็ รสชาติก็โอเคก็เหมือนร้านชาเขียว ถ้าเคยเคยกิน Tea House อะ Tea House ที่ ที่ที่กรุงเทพอะครับ มันจะมีร้าน Tea House อยู่นะครับ ก็จะรสชาติพอๆกันนะครับ ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไรนะครับ ก็มีชาพอๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวขอแว้นต่อแล้วกันนะครับ นะครับวันนี้ผมก็นี่มากินร้านโดนัทร้านนี้นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ นะครับดังนะครับ แล้วก็มีโดนัทแค่วันละประมาณ สองร้อย ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ คนมาเรื่อยๆ แล้วก็คิวเยอะนะครับผม แล้วก็ น่าจะบ่ายสองปิดแล้วนะครับ เปิด สิบเอ็ดโมงปิดบ่ายสองนะครับ ก็สั่งมา สาม หน้านะครับ วันนี้ก็เป็น มัตจะถั่วแดง แล้วก็เป็น อืม Nutella Coconut แล้วก็เนยนะครับผม เนยเคลือบน้ำตาล ที่ชอบสุดคือ Nutella Coconut ครับ มันดีมากจริงๆนะครับ ลองสั่งมากินดูได้นะครับผม แต่จากนี้เดี๋ยวผมขอไปเข้าที่พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อย เก็บกระเป๋า แล้วก็ล้างหน้าล้างตา แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับผม นะเดี๋ยวเราเข้าห้องพักนะฮะ ก็ได้กุญแจมาแล้วนะฮะ นะฮะ ห้องก็อยู่ อยู่แถวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูกันนะเป็นยังไงนะครับผม นี่ห้องที่เขายังทำไม่เสร็จนะ เพิ่งเช็คเอาท์นะฮะสวยดีนะเป็นสองคนแต่ผมนอนคนเดียวนะฮะ ว้าว ชิครู ยอดครับนะฮะ มีแอร์นะครับ นะฮะ เยี่ยมเลยครับผม กระทัดรัดเหมาะกับวัยโจ๋จริงๆเลยนะครับผมนะฮะ มีหน้าต่างให้นิดนึงฮะกันความอึดอัดนะฮะเดี๋ยวมีแอร์นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอทำธุระส่วนตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยว ถ้าพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวว่ากันทีฮะเดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงนะครับผมยี่
A few moments later.
สวัสดีครับวันนี้ <sighs> ตื่นแล้วนะฮะแล้วมาเดินทางมาที่นี่ครับบ้านข้างวัดนะฮะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ เป็นโครงการชิคๆในย่านที่ไกลจากตัวเมืองประมาณสิบนาทีนะฮะ ก็จะเป็นแหล่งคราฟต์ต่างๆนะครับมีขายของมีทำขนมมีเวิร์กช็อปมีนะฮะมากมายก่ายกอง ทีเดียวเชียวนะฮะเป็นแบบในดงในต้นไม้นะฮะอินดี้ไหมฮะอินดี้เลยครับผมแต่ตอนนี้คือมาตอนใกล้ปิดแล้วแหละ มาเยี่ยมชมโครงการนะฮะซึ่งก็ ก็ดีก็สวยใช้ได้เลยนะครับผมเพลินมากเลย เดินแล้วชิคๆบรรยากาศเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆผมจะถ่ายคือใครมานี่คือชอบของคราฟต์ทำเองในนี่มีสอนเยอะนะฮะ ใช่ ไก่ เอ็ก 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 ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห ไก่เต็มหมดเลย วัดนี้นะฮะวัดถ้ำนี่เป็นวัดที่ร่มรื่นและสวยต้นไม้เยอะเย็นนะครับอ่าวัดนี้นะฮะก็สร้างในสมัยที่บอกไปก่อนนะฮะผิดไปนิดนึงนะฮะ ปีพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อยกว่าๆนะครับโดยพญาเม็งรายได้ สร้างวัดนี้ขึ้นมานะฮะต่อมาใน พระเจ้าลือนามาบูรณะต่อทำเป็นอุโมงค์เข้าถ้ำไปนะครับผม ซึ่งอุโมงค์เข้าถ้ำนี้ก็จะให้มันร่มรื่นนะให้มันเย็นนะครับผมเพราะข้างในสวยนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปดีมากเลยครับถ้าสมมติมาช่วงแนะนำมาช่วงเช้าไม่ก็ช่วงเย็นๆหน่อยนะครับมันถึงจะสวยนะฮะเล่งสีเล่นแซนนี่คือแบบ ยิ่งกว่าปลาทองปลาทุยคนละอันเลยนะฮะอ่ะเสร็จจากนี้แล้วผมไปกินข้าวก่อนนะครับเป็นร้านที่อ่าแฟนผมแนะนำมาว่าอร่อยจริงๆนะฮะ อยู่แถวนี้แหละผมจะเก็บโซนนี้ให้ครบก่อนแล้วพรุ่งนี้จะไปโซนอื่นนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะฮะที่ร้านอาหาร นะฮะก็วันนี้เรียบร้อยนะฮะ Imagine House นะครับผมไฟดีว่ะ นะฮะก็ถึงสี่ทุ่มกว่านะฮะสามทุ่มกว่าพอดีผมชอบพี่บอยนะฮะแต่ประเด็นคือนะฮะมาที่นี่ถ้าหวังฟังเพลงแกไม่ได้ฟังนะฮะแกเล่นตามอารมณ์แกนะครับผมก็จะไปเล่นเพลงที่แกชอบแล้วก็แล้วก็ cover เองนะครับผม ก็อิ่มหนำสำราญนะครับผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขับรถกลับอีกครึ่งชั่วโมงนะฮะกลับเมืองนะฮะถึงน่าจะเกือบเที่ยงคืนนะขอบคุณนะฮะที่ติดตามนะครับเดี๋ยวก็เจอกันใหม่อีกทีนะครับผมสวัสดีครับ
หากมองความจริงที่เธอว่าฉัน ต้องยอมเรื่องการที่ความฝัน ที่ไม่จะเข้ากับความฝัน ที่ว่าจริงนั้น